โอ๊ยทำไมรู้สึกเจ็บขาจังเลยโอ๊ยโอ๊ย ช่วยด้วย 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 พี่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  พี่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 หนูอยากเล่นน้ำอ่ะไปเฝ้าหนูเล่นน้ำได้ไหม
อะไรล่ะเมลไม่เห็นเหรอพี่เล่นเกมอยู่ จะไปเล่นก็ไปเองสิ อย่ามากวนเวลาของคนอื่นได้ป่ะ รู้ไหมว่าพี่อ่ะเพิ่งจะมีเวลาว่างเอง
เฮ้ยทำไมพวกพี่ไม่พาเราไปเล่นน้ำน่ะเฮ้ย เฮ้ยพี่ไม่พาเราไปเล่นน้ำเลยไม่เฝ้าเราเฮ้ยไปแอบเล่นเองดีกว่า
เอ๊ะนั่นเมลจะไปไหนอ่ะ ลองตามไปดีกว่า
ข้างหลังเล่นตรงนี้แหละ เล่นเลยอ่ะ สนุกจังเลย โอ๊ยทำไมรู้สึกเจ็บขาจังเลยโอ๊ยโอ๊ย ช่วยด้วย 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 ช่วยด้วย
เป็นไงบ้างเมล
หนูเจ็บขาพี่อันตะคริวกินหนูอ่ะเมื่อกี้น้ำเข้าจมูกเข้าคอหนูหนูเจ็บคอแล้วก็เจ็บจมูกมาก
ไหนไหนเจ็บขาไหนเดี๋ยวพี่ดูให้ ทีหลังอย่าแอบมาเล่นน้ำคนเดียวสิ ถ้าจมน้ำอาจจะทำยังไงดีนะเนี่ยที่พี่มาเห็นก่อน ไปถ้าไม่เป็นไรก็รีบกลับบ้าน
หนูขอโทษค่ะพี่อันทีหลังหนูไม่มาเล่นอีกแล้ว
ทีหลังอ่ะถ้าจะเล่นน้ำก็บอกผู้ใหญ่ไม่ใช่แอบมาเล่นนะเมล
ค่ะ
ไปกลับบ้านกลับบ้าน เพื่อนๆคะคลิปนี้เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะจำไว้นะคะว่าเราไม่ควรจะมาเล่นน้ำคนเดียว เราควรจะมีผู้ใหญ่มาดูแลด้วยนะคะ ไม่งั้นอาจจะจมน้ำแบบที่น้องเมลเป็นก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องซันอันปันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์